สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขทุกคนเด้อ มากินเมี่ยงปลานำกันค่ะพี่น้องมากินเมี่ยงปลานำกันจ้า มีปลาเผาค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ด ขนมจีน ขนมจีนมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสง แล้วก็มีผัก ผักกาดขาว โหระพา ผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีหอยแครงนะคะทุกคน มาจ้า มากินนำกันเด้อ ยั่วๆ จ้ะพี่น้อง ปัทมาสิพากิน อาหารสุดยอดจ้า มาค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ใส่ปลา ใส่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มกินค่ะทุกคน อร่อยมาก ใส่เนื้อปลานะคะ แล้วก็ใส่ขนมจีนลงไป ใส่ถั่ว ตักหอยแครงใส่ค่ะทุกคน แล้วก็ด้วยน้ำจิ้มนะคะ กินราดด้วยน้ำจิ้มค่ะทุกคน จ้า ตำผักโหระพาพี่น้อง โหระพาเป็นยาเลือดชนิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคน กินผักหลายๆ กินผักเยอะๆ ค่ะ ช่วงนี้ หมูแพง เฮากินผักค่ะพี่น้อง หมูแพงกินผัก กินปลา มีประโยชน์คือกันล่ะพี่น้อง กินเลยจ้า แซ่บค่ะทุกคน ปัทมาก็สิกินแบบนี้ล่ะพี่น้อง ข้าวก็บ่ค่อยกิน บ่ค่อยกินข้าวเด้อจ้า สิกินปลาบ้าง หมูบ้าง ผักบ้าง แต่หมูบ่ค่อยกิน จะกินปลากับผัก มาเด้อค่ะ กินนำกันค่ะพี่น้อง มา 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 แซ่บ แซ่บๆ ค่ะทุกคน มาจ้า